ก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้ว JIRO Rangers โอ้โหหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ใช้ ID นะครับ ID ตัวร้ายของผมนะ สุ่มได้ตัวของ ไลออดกับมาซิลมาโหหลังจากที่ผมปั้นตันเนี่ย ผม พบว่าไลออดเนี่ยกับมาซิลเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับเล่นได้ในจังหวะหนึ่ง แต่เพื่อนๆเห็นอะไรกันไหมครับ ดูเกียร์มันสิ ดูเกียร์มันสิเพื่อนๆ คือเกียร์มันเนี่ยไม่โหดเลยนะครับวันนี้เรานะครับก็เลยทำการมา ล่าเกียร์ของ อันนี้ครับนี่ ผมนะครับก็จะมาล่าเกียร์ของแอมโบรเซีย แล้วก็ล่าตัวของ เคนซึเกะด้วยนะครับผมจะทำการเปิดอย่างละครึ่งแล้วกัน โดยที่อันดับแรกเลยนะครับ ผมเนี่ยก็จะทำการเปิดล่าตัวของดาบเคนซึเกะกันก่อนเลย ถ้าได้ดาบมานะครับ เฮ้ยผมจะเอาไปใส่ให้ตัวอะไรวะ ผมมีตัวมืดอยู่ประมาณ2ตัว ไม่เป็นไรครับ ขอให้ดาบมาอยู่ในการครอบครองผมก่อน มา กับการเปิดล่าดาบเคนซึเกะ rate drop เท่าไหร่ครับ ขอดูแป๊บนึง โอ้โห rate drop อย่างน้อย มาครับ เราทำการกดเลย 3 2 1 ไป ดาบเคนซึเกะนะครับ จงมาสถิตที่ ID นี้ รอบแล้วนะครับ เราเปิดทำการเปิดไปโอ้ย อือหือ อือหือ โอ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับ การเปิดรอบแรก เกลือ มาครับ เรามาที่ตู้นี้กันก่อน ตู้นี้นะครับ ถ้าได้ตัวของแอมโบเซียนี่มา เกิด ไปครับ กด มาแล้วครับ หลอม ประตูเปิด มา แอมโบเซีย โอ้โห มีแต่เกียร์6ดาว เฮ้ย โห6ดาวยกแก๊ง เฮ้ย มี5ดาวด้วยนะครับ ครับ เรามาเปิดล่าตัวของแอมโบเซียต่อ 1 2 3 ไป เฮ้ย แอมโบเซียออกโอ้ยหวานเจี๊ยบ โอ้โห เกิดแล้วนะครับ เราเหลืออีก600 รูบี้นะ กับการเปิดอีก3รอบ มาครับ เรามาทำการล่าตัวของ ดาบเคนซึเกะกันต่อ มาโอ้ย อือหือ อือหือ โอ้ย รอบนี้ถุงมือออก3อันเลยนะ โอ้ยแต่ถือว่าเราได้เกียร์ของแอมโบเซียไปเนี่ยโคตรคุ้มอ่ะ มาผมจะเปิดตู้นี้ต่อเลยแล้วกันถ้าได้มา2อันเนี่ย ผมโหดเลย มาครับ แอมโบเซีย ฮึบถุงมืออีกแล้ว กระทา ธนุแก้วคาถานกแก้วอีกแล้วโอ้โหไม้กระทาเต็มไปหมด โอ้โห200 รูบี้สุดท้าย เคนซึเกะ มาครับดาบเคนซึเกะนะครับหรือว่าเอาอะไรดี มาครับผมต้องการดาบเคนซึเกะ กับการเปิดรอบสุดท้ายมาครับ ดาบเคนซึเกะ ฮึบ มาโอ้ยถุงมืออีกแล้ว โอ้โหย โอ้โห เกลือโอ้โหเรียบร้อยนะครับเกลือแต่ไม่เป็นไรครับเราได้ตัวของ คาถาแอมโบเซียมานี่ถือว่าโหดเลยต่อไปนะครับเราจะทำการเอากบตัวเล็กตัวน้อยนะครับ เปิดล่ากบขอแบบ กบฟ้า8ดาวนะครับสัก3ตัว โอ้โห ตัวเดียว เกินไป ผมตอนนี้นะผมเก็บมาได้33ตัวเนี่ย คือผมอยากได้ตัวเนี้ย ขอสักทีนึงแล้วกัน ฮึบ พอเลยครับ ไม่เป็นไรครับถือว่าเราได้คาถาของแอมโบเซียมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมยังมีอีก2 ID นะครับที่ผมทำการ เก็บ รูบี้นะครับเพื่อทำการเปิดล่าตัวของเกียร์รอบนี้นี่ผมก็จะมาใส่ไอตัวของ มาซิลนะครับโอเคครับไปอยู่ที่ ID ต่อไปกันเลยดีกว่าไปครับ เอาละครับนี่ก็กลับมาอยู่ที่ ID หลักของผมกันอีกแล้วนะครับ ID นี้ผมมี 1,000 รูบี้ อ่ะผมนะครับก็จะทำการเอาไปเปิดล่าตัวของ ดาบเฮ้ย นี่นะครับ ดาบเคนซึเกะนี่นะครับเอามาใส่ตรงบอสมืดของผมบอสมืดผมเนี่ยจะได้โหดๆครับ 1,000 รูบี้กับการเปิด5รอบ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอ เปิดเนี่ยผมอยากได้ตัวเนี้ย คลิปแรกนะครับผมได้ตรงไลออด มาซิว ผมไม่เสียดายตัวหรอกแต่ผมอยากได้ตัวของ เฮ้ย คือ พี่จะไม่ออกให้โอ้ย คือมันจะไม่ออกให้ผมเลยนะครับนี่มาซิว มาซิว มาซิวไม่มาเลยมาซิวมาหน่อย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหไม่เป็นไรครับถือว่าเราชำระล้างกับตัวของตัวละครโคลโบไปแล้วนะครับต่อไปเลยนะเราจะมาเปิดตามล่าตัวของ ดาบเคนซึเกะกันเลยดีกว่า มาครับ เริ่มต้นด้วยการใช้สูตรกด1 2 3นะครับไป โอ้โห เฮ้ย ค้างว่ะ มา โอ้โห รองเท้า เฮ้ย โอ้โห กระบี่มานะครับ ดาบไม่มา โอ้โห ผมขอเปิดตู้นี้ดีกว่า หลอกมันนะครับ ทานิสผมได้7ดาว เอ้ย ผมได้2ดาวเนี่ย แปลว่า อุ้ย ได้1ดาวแล้วนะครับ ไปหลอกมันมาแล้ว มา รอบนี้มันอ่อยผมแน่นอน ผมอยากเกิด โอ้โห เฮ้ย เกินไปเปล่า โอ้โห โอ้โห ถ้าเป็นศัพท์ทางบ้านนะครับ ผมเรียกว่าโคตรเค็ม ไม่เป็นไรครับ คือใจเราตอนนี้กำลังมา ไป กด โอ้โห ผมไม่อยากจะเลื่อนต่อเลยตอนนี้ โอ้โห รองเท้าฟีนิกซ์ คือ ID นี้นะผมเกลือมาก เรื่องแบบเกียร์เนี่ย โคตรเกลือ ถ้าได้ดาบมาเนี่ย ผมจะมีเกียร์8ดาวชิ้นแรกเลยมั้ง อึ๊บ โอ้โห เสื้อโค้ท เฮ้ย ID เมื่อกี้ผมได้แอมโบเชีย ID นี้ผมได้ดาบเคนซึเกะ โอ้โห เฮ้ย ผมเกิด การเปิดได้รอบแรกนะครับ ความโลภมันบังเกิดอีกรอบนึง ผมก็ทำการเปิดอีกรอบนึงนะครับ ผมจะทำการเปิดเป็นรอบ เป็นตัวของอันนี้ มาครับ ผมขอเนี่ย แอมโบเซียนี่นะครับ แต่ผมไม่มีตัว damage ธาตุไม้เลย แต่ผมขอเหอะ สักชิ้นหนึ่ง อีกสักชิ้นหนึ่งเนี่ย ให้ผมได้ไหม มาครับ ดาบออกแล้ว ผมเปิดมา2 ID หวานเจี๊ยบ ฮึบ โอ้ย เลื่อยคมลาวา โอ้โห อือหือ โอ้โห เกลือ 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 ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมยิ้มหวานแล้ว ID นี้ผมได้ ถ้าอยากจะให้ผมยิ้มหวานไปมากกว่านี้นะครับ กบ 8 ดาว อันต้า ต้องออกอย่างน้อย 3 ตัว คือผมโลภไปปะวะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้โห ทุกคนดูสิตัวแรก ผมไม่เคยเปิดกบและได้เกลือขนาดนี้มาก่อน โอ้โห พระเจ้า แต่ไม่เป็นไรครับ ดาบนี่นะครับ อัปเกรดธาตุ ผมจะให้ใส่ให้ตัวของบอสมืดของผม โอ้โห แต่มันใช้ทักษะอันนี้ไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรครับ เราไม่สนใจครับ คือเราได้ดาบมาให้ตัวของบอสมืดละ คลิปนี้นะครับผมได้ทำการแจ้งเกิด2 ID ของผม เพราะว่าเราได้ตัวของดาบกับตัวของ คาถาแอมโบเซียมา เพื่อนๆล่ะครับได้ตัวอะไรกันบ้าง ผมมีสูตรนะครับ ถ้าใครอยากได้ตัวของดาบเนี่ย เชื่อผมไปหลอกมันในตู้นี้ เราจะได้ตัวของดาบมาเมื่อกี้สูตรของผมนะครับ หลายๆคนเนี่ยสามารถเอาไปใช้กันได้เลย วันนี้นะครับผมหมดไปประมาณ เกือบ 2,000 รูบี้เนี่ย ประมาณ 2,000 รูบี้เลย ได้ตัวของดาบกับตัวของคาถามานะครับ ผมมองว่า โคตรคุ้ม ประมาณนั้นครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครได้คาถาหรือได้อะไรเนี่ยครับ สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปผมได้เลย ตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยจะ 1,000 ซับตะไคร้แล้ว อยากช่วยให้หลายๆคนเนี่ยช่วยกันกดซับให้ผมหน่อยสักนิดนึง ผมนะครับจะได้ 1,000 ซับสักที โอเคครับ คลิปนี้ไว้เจอกันครับ โอเคครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย